โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนาย SatanSpoil TV นะครับผม แค่ก็มา cast เกมเดิมครับ RO นี่นะครับผม ในด่านเดิมนะครับผมซึ่ง รู้แล้วว่าผมลืมอะไร เนี่ยมันเป็นรหัสนี้ใช่ป่ะ นี่แล้วผมเดินมานี่ปึ๊บ จึ๊บมันจะเป็น679ใช่ไหม แล้วกูก็หารหัสไม่ได้กูก็เดินออกแม่งเลย ง่ายดีเนาะ <laughs> ง่ายดี งั้นเราต้องเดินมาห้อง เอ้ยมันสะดุดขึ้นเฉยเลยวะ ดออินล็อก ไง นี่ไงกูลืมอะไร ชื่อ เฮ้ยเมื่อวานยังเล่นไม่สะดุดขนาดนี้นี่หว่า เจอไปเรื่องขออภัยด้วยความกากทำไมมันสะดุดจังวะ โอเคเราจะไปปรับภาพมันนะครับผม ให้ขนาดมันดูพอ ประมาณสมควรนะครับผม คราวนี้ก็เลยได้ว่าน่าจะน่าครับผมเห็นปะไม่ค่อยสะดุดละ อยู่ที่ขนาดด้วยโอเคจัดไปได้ เราได้แล้วครับไอเทม อ๋อโอ้เย่เอาใช้ไงวะ โนใช้ไม่เป็น หายสะดุดเลยไง โคตรล็อกอะหายสะดุดเลยนี่ที่เราเก็บ โอเคไม่มีแล้วครับ ขึ้นบันไดไป เอ้ยต้องไปสู่แสงสว่างต้องไปสู่แสงสว่าง นี่ครับผมลืมเลยห้องนี้เลย อุ้ยเหี้ย ยูชิ ยูโอเคถามว่าโอเคไหมครับผม yeah โอเค ฮิโรชิ have you seen to the monster yes เราก็เจอเหมือนกันครับผม คิดว่าจะเจออย่างนั้น ที่เอาไอ้เจ้า ไทยแมน she yeah good luck โอเคครับ เราถ้าแปลความหมายคือ เราแยกกันทางคนอันนี้กันก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ครับผม ซึ่ง ถ้าใครเล่นของ5อะไรนะ5จุดเท่าไหร่วะ 5.2 นะครับผมเชิญดูของผมได้เลย เพราะว่าจะเป็นทางผ่านได้อย่างดีนะครับ โอเคนะครับโทษทีเมื่อกี้รู้สึกเหมือนจะหลุดนี่จำได้ครับผม ต้อง MF ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยนี่ เฮ้ยใช่ป่าวะ เอ้ยโทษเดียวโทษผิด ต้องไปที่นี่ก่อนจึ๊บจึ๊บจึ๊บล็อกเลยจึ๊บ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  ไง เท่ปะล่ะเป็นไงเป็นไงเป็นไง ใช่ไหมวะอ๋อผิดไปวะเนี่ย เจ้าวะ ล็อกเป็นไงล่ะได้ปะล่ะอ๋อได้ password หมดแล้ว โอเคครับ ได้ map มาดู ได้รหัสเปียโนครับผม นี่บาร์เกอร์เสียใจไรเงี้ย คราวนี้เราจะมาแก้รหัส ห้องหัวดอนนี่กันนะครับผม โอเคครับไปต่อเจ็บหน่อยนิดหน่อยนะครับผมเริ่มต่อครับจิ๊บ หาบไง โอเคผมยังงงกับมันอยู่เลยเนี่ย คือ จะตั้งไงดีอะ ใช่ไหมวะ ช่างกันเดี๋ยวไปที่อื่นกัน นี่ไม่ใช่อย่างงี้หรอกไป เดี๋ยว มันต้องเป็นห้องเดียวกันแหละ Window open ไม่ได้ no เนี่ย มันต้องอยู่แถวห้องนี้แหละ อย่างเงี้ยเลยแน่นอนชัวร์บายบายเฮ้ย เหี้ย ก้า นี่นึกว่าค้างจะหายเอ้ยเอ้ยเอ้ยแม่งไล่ตุยตุยกูอีกแล้ว เฮ้ย กูจะเข้าห้องนี้ทำไมเนี่ยเหี้ย ชิบหายกูแล้ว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 วิ่ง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 ซอยซอยซอยยิกยิก เหี้ยยิกยิกไอ้สัสยิกยิก โอ้ยเหี้ย ดูสภาพหน้ามันดิ เห็นหน้ามันไหมท่านผู้ชม จากสภาพหน้าแล้วน่ากลัวมากเลย มันเหมือนตัวอะไรอย่าง โอ้แม่งออกมาห้องนี้แล้วทางรู้มันจะออกมาหากูไหมน่ะ เหี้ยเปิดไว้ก่อน <laughs> จะได้รู้ว่ามันจะโผล่ไม่โผล่ อุ้ยเหี้ยมันโผล่มาสองทางเลยเหี้ยสองรอบแล้วนะมึงอะ เหี้ยสองรอบแล้วนะเหี้ย ไม่กลัวมึงร้องอีกควายกาก นี่หันเอาไปด่ากูอย่าเลย Not alone Not alone Not alone เหี้ยมันเปิดประตูเร็วจังวะ เหี้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยเหี้ยไม่หยุดสักทีพอเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวขอพักเหนื่อยไปนึงขอพักเหนื่อยไปนึง ขอพักเหนื่อยก่อน โอเคครับท่านผู้ชมทั้งหลายหลังจากที่เราพักสักครู่ไปสักแป๊บนึงนะครับผมเพิ่งผมกลัวไอ้เหี้ยเมื่อกี้มากเลยทำให้ผมรู้สึกว่าต้อง save แล้วล่ะถ้าว่าผมมันไม่ save เฮ้ยไม่อยากเดินไปห้องนั้นอีกแล้วกลัวแล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ Right over yes sir come on เดี๋ยวเอาจะ save ทำไมเนี่ย item I jam I jam เฮีย ชิบหายแล้ว เช้า อาจจะจะมอ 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 เดี๋ยวจะจะมอ แล้วกูจะมาดูแมปทำ ตุ๊ตีอะไรกูเนี่ย ใช่ไหมวะเดี๋ยวเราไปดูกัน เปิดไปดูไปต้องเดินไปสู่แสงสว่างต้องไปสู่แสงสว่างโอ้โหกูถ่ายคลิป2คลิปเนี่ยกูไม่ผ่านตรงไหนสักทีเนี่ย ดูผู้ชมผมขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจ แต่ที่รู้ว่าแม่งนานชิบหายอะ อะไรดีวะ เอาอะไรดีวะ อันนี้กัน 5 1 5 6เอ้าไม่ได้อีกเว้ย ยังงงไงมันอยู่เลยเนี่ยโอ้ยทำไมมันยากอย่างนี้วะ แค่รหัสตัวแค่เนี้ย6 6 7 9เนี่ยนะ แม่งเอ้ย ชิบหายมันยากงี้วะ โอ้ยยากชิบหายเลยแม่งเอ้ยเอานี่มาลองกัน เห็นเพื่อนบอกว่า 6 7 9 9แม่งเอ้ยไม่ผ่านอีกแล้วเหี้ย โอ้ย6 7ทำไมมันยากเย็นขนาดนี้วะ รหัสตัวหน้านั้นเนี่ย สงสัยตัวนี้กัน6 6 7 9เอาแม่งเลย 6 6 7เดี๋ยวใช่ เอ้าถูกด้วยเย่เยโดโกรามัส โอ้ยเย่ดีใจเว้ย save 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 เลย โคตรดีใจอ่ะโอ้ ดีใจ อาดาตุจามโม โหคุณท่านผู้ชมดูแล้วกัน ผมใช้เวลานานไหมล่ะ8 นาทีอ่ะเอาแน่ผมไหมล่ะ ล็อกว่าไอ้หนู โจ ไม่รู้จักชั้นน้อยไปแล้ว เราเป็นใครเนี่ยฮะ รู้จักไหมเนี่ย ขนาดยังไม่รู้เองเลยตัวเองเป็นใคร เดี๋ยวเธอละพอเถอะ Anger Jesus yes ไอ้พวกนี้เอาเยอะเปิดประตู ต้องไปสู่แสงสว่างต้องไปสู่แสงสว่างประตูอุ้ย เฮเลชี คุณจะเป็นอะไรพวกก็โอเคครับเขาจะบอกว่าไปที่แบบ so I see okay to me are you think อะไรนะ เอ้าไอ้นี่ไม่ตามอีก I see เอ้า วู้เลอะเทอะว่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกเหมือนมีรอยขาด